สวัสดีครับ ผมแมนจับกล้องส่องพระนะครับ รายการพระเครื่องแนะนำในวันนี้นะครับ จะมาแนะนำเหรียญหลวงพ่อห้อมรุ่นแรกนะครับ พระจังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นพระบ้านผมเองนะครับ หลวงพ่อห้อมรุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลครับ แล้วก็เอามาลงกระไหล่ทองนะครับ ส่วนองค์เนี้ยเป็นชุบนิกเกิลอย่างเดียวแต่ไม่ได้ลงกระไหล่ทองมาแต่เดิมเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคือกระไหล่ทองหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากระไหล่ทองเต็มๆสวยๆเลยนะครับ อยู่หลักพันปลายจนถึงหมื่นนะครับ แต่ต้องเป็นบล็อกแรกนะครับ บล็อกแรกจะเป็นบล็อกขนแมวนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตรงปลายนี่ครับ จะไม่เห็นขนแมวสามเส้นนะครับ นี่คือบล็อกแรกนะครับ ส่วนบล็อกสองก็จะเป็นบล็อกสายฝน แล้วก็จะมีบล็อกแตกอีกบล็อกนึงก็คือว่าขนแมวจะติดไม่ชัดนะครับ ส่วนบล็อกนั้นก็เล่นรองลงมาจากบล็อกขนแมวสามเส้นครับครับ ดูความคมชัดนะครับ อันนี้เป็นนิกเกิลเดิมก็คือว่าไม่ได้ลงกระไหล่มาแต่แรกเลย อันนี้ก็หลวงพ่อห้อมก็เป็นพระดีครับ พระดีราคาเบานะครับ ท่านเก่งมากเลยครับ คนสุโขทัยนับถือ ร้านแมนพระเครื่องนะครับ ยินดีรับเช่ารับเหมาพระบ้านทุกชนิดนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สี่ ห้า ห้า แปด หก นะครับ ขอบคุณครับ